ธรรมชาติล้วนๆนะคะทุกคน เป็ดเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่นะคะ นี่เรากำลังเดิน หาเก็บผักนะคะ แล้วก็เดินเล่น น่ารักนะคะ เป็ด เดินเล่นกันจ้า บรรยากาศดีวันนี้ค่ะ ไม่หนาวมาก มีนกเป็ดน้ำด้วย นี่นะคะทุกคนเรามาเก็บผักชีล้อมกันนะคะ เอาไปกินกับป่นปลานะคะ กับน้ำพริกแมงดา น้ำพริกนรกนะคะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ อันที่เราเก็บนะคะ มันจะเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้เนาะ ยอดอ่อนๆนะคะ ยอดอ่อนๆเนาะ แบบนี้ นี่นะคะ ยอดอ่อนๆ ส่วนอันนี้มันเป็นใบแก่เนาะ เราไม่กินนะคะ เราจะกินแบบยอดอ่อนๆแบบนี้เนาะ นี่นะคะทุกคน เยอะมากนะคะ กำลังเกิดเลยนะคะทุกคน พอดีมันโดนฝนเนาะ นี่นะคะ นี่อันนี้คือทั้งแถบเลยนะคะทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ ทั้งแถบเลย ผักชีล้อมนะคะทุกคน ผักชีล้อมฝรั่งเนาะ นี่นะคะ เราจะเก็บแบบนี้เนาะ นี่นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ เราจะเอาไปต้มนะคะทุกคน ต้มนะคะ กินกับน้ำพริกปลาทูอร่อยมากนะคะ น้ำพริกกะปิก็ได้นะ อร่อยมาก ชอบนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บยอดอ่อนๆ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้เหมือนต้นตีนตุ๊กแกนะคะ ทุกคนมันจะชอบติดเสื้อผ้าเนาะ นี่ นี่นะคะทุกคนได้ยอดอ่อน นี่นะคะเราก็เก็บมาเยอะแล้วเนาะในถุงผ้าเรานี้นะคะ ก็พอแค่นี้แหละนะคะทุกคนเก็บไปแค่พอกินก่อนเนาะ เยอะมากนะคะ กำลังโตเลยนะคะ ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ มีคนรออยู่ <laughs> นี่นะคะถึงบ้านแล้วเราก็จะล้างน้ำนะคะทุกคน ก็ จะเอา แช่แบบนี้ไว้นะคะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะเอาไปต้มเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่คือที่เราแช่น้ำไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะต้มสักครึ่งนึงค่ะ ก็ไม่ต้มหมดเนาะ เดี๋ยวเก็บแช่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้ได้นะคะ นี่น้ำก็เดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ก็ต้มไว้สักแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะหรี่ไฟลง ค่ะ ไม่ต้องให้มัน เละเนาะ ให้มันพอนิ่มๆพอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมดูน้ำพริกกันเลย นี่นะคะ น้ำพริกที่เราทำเตรียมไว้เนาะ เป็นน้ำพริกปลาทูน่านะคะ ใช้ปลาทูน่ากระป๋องเนาะ แล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ ใส่ปรุงด้วยปลาร้า น้ำมะนาว น้ำต้มสุกนะคะ แค่นี้เลย น่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะทุกคน อันนี้ต้มเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ ดอกมัสตาร์ดนะคะ คล้ายๆกวางตุ้งเนาะ อันนี้เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มี มะเขือเทศแจมเนาะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ นี่นะคะ ผักชีล้อมที่เราไปเก็บมา Enjoy ค่ะ